มาดูในส่วนของการเจียระไนแพทย์ในชุมชนกันบ้างนะคะ สถาบันอิกรานราธิวาสหารือกับ ศอ.บต.ค่ะดันโครงการเจียระไนแพทย์เพื่อชุมชน เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ สถาบันอิกราจังหวัดนราธิวาสนำโดยนายแวมาฮาดี แวดาโอผู้อำนวยการโครงการเจียระไนแพทย์สู่วงการแพทย์ และอาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน จังหวัดนราธิวาสเข้าพบนายชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือ ศอ.บต.หารือแนวทางในการสนับสนุนเยาวชนจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าศึกษาสาขาวิชาแพทยศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของหน่วยปฐมภูมิในระบบการบริการดูแลสุขภาพแก้ปัญหาแพทย์กระจุกตัวและขาดแคลนในชนบทรวมทั้งเพื่อให้แพทย์ประจำตำบลในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเพียงพอสอดรับกับนโยบายรัฐบาลด้านการบริการสาธารณสุขหลังปัจจุบันนะคะสัดส่วนแพทย์ต่อประชากรจำแนกตามสังกัดอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คนขณะที่เกณฑ์มาตรฐานระดับโลกคือ หนึ่งต่อ หกร้อย คนค่ะ
ด้านผู้อำนวยการโครงการเจียระไนเพชรสู่วงการแพทย์กล่าวว่าสืบเนื่องจากการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศโดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้ในมิติด้านสุขภาพเริ่มต้นด้วยโครงการพยาบาล สามพัน ตำแหน่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนปัจจุบันพยาบาลในโครงการดังกล่าวสามารถสอบเข้ารับราชการเป็นพยาบาลดูแลประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วยลดช่องว่างระหว่างพยาบาลต่อสัดส่วนประชากรดังนั้นจึงมีแนวคิดริเริ่มโครงการเจียระไนแพทย์เพื่อชุมชนโดยคัดเลือกเด็กเรียนดีและเป็นลูกหลานของอสมในพื้นที่ได้เข้าร่วมโครงการส่งไปเรียนแพทย์ในสาธารณรัฐคิวบาซึ่งให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนไทยรวม สามพัน ทุนเป็นนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ห้าพัน ทุนและทั่วประเทศอีก สองพันห้าร้อย ทุนพร้อมกับได้มีการหารือกับโรงเรียนแพทย์ละตินอเมริกาเพื่อส่งนักเรียนแพทย์ไทยนะครับไปศึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายและต้องการให้โครงการเจียระไนแพทย์เพื่อชุมชนเป็นโครงการระหว่างประเทศโดยมีศอ.บต.และภาคประชาชนร่วมเป็นเจ้าภาพเสนอโครงการไปยังรัฐบาลเพื่ออนุมัติส่งนักเรียนไปศึกษาวิชาทางการแพทย์และกลับมาพัฒนาประเทศ